สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายนะครับจากหนุ่มโคกเมืองนะครับ ทีมงานหนุ่มโคกเมืองนะครับมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดครับ มากับพานเอ็กนะครับ ก็มาติดตามรอลุ้นนะครับ ว่าไม้นี้ครับสิพอได้ปลาบ่นะครับ
มื้อนี้ใส่แต่เหยื่อขี้เดียนครับ บ่มีเหยื่อฮวก เซียนเอกบอกมื้อนี้หมานแท้ครับ ย่างบ่ได้ก็สี่ห้าโลแล้วมื้อนี้ ไปครับใส่เรียบร้อยแล้วครับล่อยามครับเลย คำคำหมดละ ไปครับแล้วแล้วออกยามครับ ออกยามรอบค่ำคืนครับ กับพานเอ็กนะครับ ยางบันไดวันนี้ก็สี่ห้าโลแล้วมันนี่ ไปครับพานเอ็กจัดให้ครับ หลังแรกหลังสองยังเงียบอยู่ครับ ซิดกันเทิงบ่ ปลาคอหน่อยบ่เนี่ย สัวบ่ถึง อือหือ
เลิกความนะ
<laughs> ปลาคอหน่อยครับปลาคอน้อย ซ้ำของผู้ใส่นะ <laughs> อืม
ตัวนี้เขาก็ย่างขึ้นมาใส่นี่แม่นบ่
แม่นมาบ่เฮามาบ่ฮอด เฮาเลี้ยวเพิ่นก่อน
หลังถ่ายแล้วนั่น
เออ ใส่ใส่โลบ่เนี่ย
น้ำบวก
โอ้โห
อีกแล้ว
<laughs> กินเลิกพร้อมในปัญหาเนี่ยซุ่มมื้อนี้ ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย ติดปะ เอ้า
ทำกันเบิดเลยจ้ะ
<laughs> ใส่กำลังหาวซะเนี่ย
เอา
เอ้าหลุดซ้ำ ปลาคอน้อยแล้ว <laughs> ใส่ใส่นี่ทั้งสาทั้งไห้แล้ว ตัวนี้เอาไปกินมาแล้วตัวใหญ่นะ เจ้าจับ
เขาย่างผ่านมาแล้วนี่
<laughs> ปลาคอน้อยปะ ปลาเค็งน้อย <laughs>
กินเลิกพร้อมนะ
ปลาเค็งปลาเค็งไง
เอาอยู่บ่
เอา กินเล็กตัวตัวละตัวหน่อย มันดูดว่ามันบ่ดี ดูดวะ นี่ว่าตัวนี้ดินเต็มบางแรงเลย เสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นมา รอบแรกนะ กินแล้วครับ เห็นปะ
โอ้โห โดดลงมาบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเห็นเห็นตัวใหญ่ปะ แล้ววันนี้
ไอ้เลยโอ้ทักมากว่า
อืม ตายปะ จัดไปหนึ่งแต้ม ออกยามรอบแรก ที่ว่าตายเลยเว้ยโอ้โหกินแล้ววะกินอยู่ปากพอดี
เดี๋ยวมันเกาะ
อืม พอแล้วมันตาย ขั้นนี้วะ อืมตัวใหญ่ปะ
อืมนักลงเอาเนี่ยที่รุ่น
ใช่เอาเอา อืม มันติดอีโดเอ็กแล้วนะ มันด่าเขา สีแม่เป็นตะยามอยู่ กินแล้วพร้อม อืม
ยังไม่
พัดเอาไหม เมื่อกี้ก็นั่งกินแต่น้องไก่ว่าได้กินเขาครับ เซียนเอ็กครับเซียนโอแล้วก็เซียนนนท์ครับ
สู้วันนี้
ได้ไปแล้ววังจักโลไอ้สองโลวะ
เงี้ย ตัวละ สามแสนห้า
<laughs>
ได้สามโลดิ
นะครับ
ย่าง
เซียนการครับ
ย่างนี่โบแมนได้ปลา
เซียนการหาแนวกินอยู่
ผิดกับเมียก็แม่นเราผิดกับหมูก็แม่นเราเอ้ยผิดกับเจ้าก็แม่นข่อยนี่แล้ว ทำไม กินได้อยู่
เอากินได้แล้วก็ยังเอาเจียวมา
ทีนี้แก้มน้ำปลาน้ำเจียว
โอ้ย
นี่เจียว
จัง ก่อนมาโทษบ่
หลอนนี่แล้วไอ้
นี่หอดแกงไก่
ครับ
ผมใส่หน้าผม เหมือนตั้งแต่หลายตัว แต่คือไปบูทคู่แถวโอ้
เขาบ่ได้ใส่วะ
อืมไม่ใช่เจอเป็นน้ำมู
รุดหีบวะ <laughs>
ก็ได้ปนอยู่ เพียงสองตัว พอตัวหนึ่ง พอหน่อยอีกตัวหนึ่ง
ให้พระคุณกี่เดือนใส่
เอาหน้าพระเยซู ออกจากหน้าพระเยซูนี่มาเอาเสียงทำมิด ลักเอา <laughs> ก็ว่าให้พุทธดอกมันสุของมันเงียบ่พ่อแม่มันบ่พ่อหรอกมันพ่อ
เต้นแมงอยู่ทุ่ง มึงเห็นวันที่เขาอิหยังวะ ที่เขาไปจัดทับบ่เปิดที่ไป
อืม
โอ้
มื้อนี้ล่ะผู้ขา
สิมาแล้ว
สิมา <laughs>
ไปพี่พริกดูเถอะได้นี่ เฮียบ่เศร้าเลยบัดนี้
อีเมียมึงโดดบ่
เด็กตัวเนาะ
ตัวเดียว ไปเบิ่งย่างปลานี่จี้ มาครับวันนี้ครับ
กินข้าวเลย
อืม
อืม ของแท้ ของจริงเรื่องปิ้งย่าง
มาเด้อกินข้าวโอ้
มาอีก
ไปไปนำนำนำ
หนีฝาติบ โอ้ดูกิน
เหม็นมือเด้เจ้าขี้เดียนวะ
ทั้ง อืมเกี่ยวอีก
อืมยอดพักดิน
สมว่า สมเน่าเดวะทุ่งยำวะ
โอ้มึงเน่าในสวนไอ้โก้เป็นต้นอยู่นะ
สมบัวกูว่า
อืม คำใหญ่เลยบ่
เอาเน่ามาแทน
เน่าสิ
อืมถุงยำเหรอ อืมถุงยำกูห่างกันเดี๋ยว ถุงยำยังไงพูดนู่นข้างล่าง อืม
ไอ้นั่นห้าพักบ่ อ่ะมื้อนี้ทีมงานของเมืองหากินข้าวปลาเด้อมื้อนี้
เอา
อืมอืม
พักมาใส่วะ กูเจ็บมากตัวมากมาใส่
อืม
เบิดลงข้างล่างเบิด
อืมเก็บไหม
อืม
เอา อยู่กวนลงข้างล่างเว้ย
อืม
ไม่บ้าเลยเว้ย
เดี๋ยวเนี่ยหย่อนงำหยักเนี่ย
ยัง
ถ้าจะเห็น เป็นบ่
ที่ไหน
หาผักแกงกันมาเนี่ย
โอ้ยนี่ก็
จานเดียวนี่ จัง ใช่ว่า อืม
เอา
อืม
จมดีจัง
แซ่บ
โอ้มันต้มปลามันดักให้เอ็ดโอ้โหเอ็ดหมอนึงเนี่ย
ทุ่มกับปะ
ต้มกันนี่ป่ะ
เชียงหมอ
อืม
มื้อนั้นล่ะพากันย่างปลาหน้า
ปลาดุกตัวไงวะ ถูกแล้วปลาโตละโลกลัวบ่ได้กินซ้ำ
เออไอ้จุมพร
เนี่ย เมื่อ
<laughs> เมา
เมาแล้วไปตากแดดเอาตากฝนไว้หอดแจงไง
เป็นยัง
น้ำเต็มถุง
หัว กับบ่
ปลาดุกใส่โลเนาะ
ใส่ ใส่เกียร์เอียบมันไปเนาะ
บ่ปิ้งแล้วแล้วเด้อ
หืม เมาหาปานนั้นบ่ได้
โอ้จักเมาบ่เมา
แต่บันทางดีปัน
เอ้ย
แล้ว
หมอลำกำลังลำเลยไปเนี่ย
อืม
บ่เกี่ยวเด้มึงเงินเกี่ยวมันหินไม่ได้
ฮะ ใส่เบ็ดฟังล่ำมัน
อืม คักขนาดเลยมั้ย
เปิดแต่แนวมันมวน หาเด้อพี่น้อง
บ่ได้บอกฮอดเพิ่น
ใส่เบ็ดฟังลำวะ
<laughs> ใส่เบ็ดฟังล่ำ ปิ้งปลาคอหน่อย
ตักกินเงียวอีก เย็นอยู่
แซ่บบ่บ่บ่เท่านั้น
มื้อนี้ สุดยอดครับ เก็บประมาณหาแต้ม
<laughs>
ทอดนิ้วโป้ง
ปลาใหญ่บ่
อืม
มือไปทางไหน
จักสิไปใส่
ไป
บ่มือ
กูไปใส่แล้ว
จังหวะ
คือ
ไม่รู้เหรอ
ขนาดหวกยังดูบ่อยู่
ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งพักจักคราวครับรอออกยามอีกจักรอบสองรอบนะครับ ค่อยเข้าบ้านนะครับ ถ้าไผนะครับมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มโคกเมือง Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ